แบบนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวกันสักนิดนึงค่ะจะพากันไปที่อำเภอเบตงค่ะ นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะแห่เที่ยวอำเภอเบตงจังหวัดยะลาใต้สุดแดนสยามในช่วงสุดสัปดาห์กันอย่างคึกคักส่วนใหญ่นะคะก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเลือกมาพักผ่อนเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ตอบโจทย์ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนในช่วงสุดสัปดาห์ใจกลางเมืองเบตงนะคะที่จังหวัดยะลาค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาโดยรถตู้รถตู้โดยสารมีทั้งรถยนต์มีกรุ๊ปทัวร์ค่ะรวมไปถึงมีสายการบินด้วยต่างออกมาจับจองพื้นที่ในการเดินเที่ยวชมยามค่ำคืนแบบนี้นะคะห้องพักบางห้องพักก็มีการจองเข้ามามากยิ่งขึ้นและห้องพักเองค่ะเขาก็ได้มีการเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาด้วยโดยเฉพาะจะมีอาหารสตรีทฟู้ดตามตรอกซอยต่างๆแล้วก็มีร้านอาหารพื้นเมืองพื้นถิ่นซึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อนะคะก็จะมีอย่างไก่เบตงค่ะผัดผักน้ำเกายุกนะคะแล้วก็ยังมีหมี่ผัดเบตงด้วยรวมไปถึงเขาจะมีของฝากของที่ระลึกสินค้าโอท็อปให้คนที่ไปเที่ยวค่ะได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยอย่างหมี่เบตงน้ำมันเหลืองสมุนไพรเครื่องตุ๋นยาจีนค่ะทำให้พ่อค้าแม่ค้าคนในพื้นที่กลับมามีรายได้ยิ้มได้อีกครั้งหลังจากที่เงียบเหงามานานในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนักท่องเที่ยวยังได้ออกมาสัมผัสบรรยากาศที่เย็นสบาย และถ่ายรูปเช็คอินตามจุดต่างๆทั่วเมืองเบตง ซึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจและต้องไม่พลาดคือการถ่ายภาพยามค่ำคืน บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาเบตง ตู้ไปรษณีย์ยักษ์และก็สตรีทอาร์ตตามจุดต่างๆ รวมทั้งอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์อุโมงค์รถยนต์ลอดภูเขาแห่งแรกของไทยทำให้บรรยากาศเมืองเบตงยามค่ำคืนสวยงาม ซึ่งต้องเก็บภาพความประทับใจค่ะจากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่พบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนวัยเกษียณ ผู้สูงอายุค่ะส่วนใหญ่ก็มาจากต่างจังหวัดต่างภูมิภาคแบบเป็นกลุ่มเพื่อนแบบครอบครัวค่ะและจากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวได้บอกค่ะว่าเหตุผลที่เลือกมาเที่ยวเบตงเป็นเพราะเมืองมีเมืองเป็นเมืองที่สงบค่ะเหมาะสำหรับการพักผ่อนและก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและอาหารอร่อยด้วยค่ะ
และยิ่งมีการเปิดเที่ยวบินตรงค่ะจากดอนเมืองมาเบตงก็ยิ่งเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลายคนก็ยังคงกังวลในเรื่องของราคาตั๋วเครื่องบินที่ยังคงสูงอยู่ซึ่งถ้าหากมีราคาที่ต่ำกว่านี้ก็จะสามารถเจาะได้ทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะ
แล้วก็ลงที่หาดใหญ่ แล้วเราก็เที่ยวที่หาดใหญ่ แล้วก็ต่อรถตู้ที่ทางทัวร์เขาจัดให้ อีกประมาณเนาะอีกประมาณสัก สามสี่ชั่วโมงอะค่ะ แล้วเราก็มาเนี่ยมาที่เบตงแล้วว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาจังหวัดเขาก็สะอาดดีนะคะ เพราะเรามาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ของเรา บรรยากาศบรรยากาศก็ดีค่ะ โดยรวมแล้วนะ อาหารก็อร่อย ยิ่งไก่เบตงนี่ขึ้นชื่อเลยนะคะ วันนี้ทานมาแล้วเนี่ย <laughs> อิ่มเลยค่ะ ทัวร์เขาจัดอาหารได้ดีมากเลยนะคะ
เออที่สายการบินที่ออกมาตอนแรกราคาคิดว่ามันค่อนสูงค่อนข้างสูงไปนิดนึงสำหรับคนไทยใช่ไหม แต่ว่ามันก็สะดวกสบายคือหนึ่งเราไม่เหนื่อยแล้วเราก็ พอมาถึงแล้วเราก็ได้ที่ที่เที่ยวเยอะอะเรามีเวลาที่จะเที่ยวเยอะอย่างบางคนก็อาจจะจำกัดด้วยเวลา มันก็บินตรงเลยแต่ว่า ถ้าเรามาบินลงหาดใหญ่เนี่ย คือเราก็จะได้เที่ยวแต่มันก็เหนื่อยนิดนึงทางมันก็คดโค้งนิดหน่อยค่ะ
ก็ได้เที่ยวตามทาง
ค่ะแต่คิดว่าถ้าตัวเองอ่ะถ้ามันมีบินตรงเลยก็คิดว่าบินตรงน่าจะสะดวกกับวัยของพวกเราอ่ะค่ะ